สวัสดีครับ
มาแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่พัตเตอร์
สวัสดีครับพี่ปุ้ย
มาเจอปุ้ยแล้วก็พี่พัตเตอร์ในรอบบ่ายอีกแล้วเนาะ
ใช่แล้วผม
ก็วันนี้ก็เราจะมีรถครอบครัวเนาะ
ใช่แล้วนะครับนั่นก็คือแบบแบรนด์
มาให้ชมกัน
Toyota นี่คือ
อ่า
Toyota Fortuner นะครับผมคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 2.8 ดีเซล
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ คันนี้เป็นปี 15 แต่บางคนก็แบบว่าอ้าวปี 15 มันไม่ใช่โฉมเก่าเหรอ
อ่า
มันมี 15 ต้นปีกับ 15 ปลายปี
ใช่แล้ว
15 ปลายปีก็จะเป็นหน้านี้แล้ว
หน้านี้เชนมาแล้วนี่ค่ะ
ใช่ครับเป็นเครื่องยนต์ขับ 2 นะครับ ตัวนี้ขับเคลื่อน 2 ล้อราคาอยู่ที่
ใช่แล้ว
899,000 บาทนะครับมาเดี๋ยวเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ
899,000 บาทเนาะ
กับโฉมนี้เลย
มา
กระจังหน้าคุณจะเห็นได้เลยว่าเปลี่ยนใหม่จากตัวเก่า
อ่า
ไล่มาจากกระจังหน้าเลยนะครับ กระจังหน้าจะเป็นลายโครเมียมเป็นตัว
ค่ะ
V ลงมาแบบนี้เลยนี่
นี่
คือเอาง่ายว่าโฉมเนี้ยปี 2020 ก็ยังเป็นโฉมนี้อยู่
อือหือ
ก็จะเปลี่ยนแค่ไฟหน้า
ค่ะ
กระจังหน้าเล็กน้อยมาถึงไฟกันบ้างตัวนี้ก็มีไฟ daylight แล้วตามสไตล์ Toyota ปีใหม่ๆนะครับผม segment ใหม่ๆ
อือฮึ
ไฟจะเป็นลักษณะนี้เป็นดวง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 เลย
นี่แล้วก็จะเป็นเส้นๆใช่ไหมคะ อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ อ่า
นี่ข้างใน
ฮะ
นี่ถึงข้างใน แล้วก็จะเป็นไฟดวงใหญ่โปรเจคเตอร์เนาะ
ตัวนี้ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบ
นี่
LED นะครับผม
ใช่แล้ว แล้วก็ไฟตัดหมอก ตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียม คือมันก็ทำมาเพื่อความสวยงามแต่ตัว
ก็สีนี้มันได้เป็นสีเทาด้วย
สี เทา สีออกเทาเนาะ
มันไม่ใช่สีบอลเงินนะ
เป็นสีเทาคล้ายๆเทานกพิราบ เดี๋ยวเรามาดูตรงส่วนล้อแม็กหน่อย ล้อแม็กเขาลายสวยดีนะ เป็นลายแบบกีเป็นส
ก็จะเป็นลักษณะนี้ล้อเดิมๆแม็กเดิมจากโรงงานก็จะเป็นตัวนี้เลย
เนี่ย
แล้วก็ชุดแต่งของเขาก็จะมีสีดำมาให้ด้วย
อันนี้ใช่ บันไดเห็นไหม บันไดก็เรียกได้ว่าคือเหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานเลย
ก็
ทุกอย่าง
รถคันนี้ก็สภาพใหม่
ดูไฟเลี้ยวของเขาบนกระจกมองข้างทำไมยาวใหญ่มากเลย
นี่ ด้วยคำที่ว่ารถเขาคันใหญ่ไง
เนาะแล้วแบบว่า
ก็จะต้องมีตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูนิดนึง
ดูจะเป็นไฟฟ้าตัวนี้
ใช่แล้วเป็นไฟฟ้านะครับเนี่ยถ้าอยู่ดีเรามีเอามือเอาอะไรอย่างเงี้ยไปกันนะครับฝามันจะหยุดเลย
ขึ้นมาแล้ว ค่ะเนาะ
จุดเด่นของเขาเลยนะครับ Fortuner เนี่ยเขาเอาเบาะนะครับเก็บไว้ด้านข้าง
มันสามารถ พับแยกเก็บขึ้นไว้ด้านข้างได้
พอมันเก็บข้างๆเนี่ยช่องเก็บสัมภาระของเรามันทำให้ดูแบบกว้างขึ้นครับยางอะไหล่จะอยู่ใต้ล่างขึ้นนี่รถ
ขึ้น
SUV เขาจะมีที่จับตรงนี้มาให้
ค่ะ
คันนี้นะครับผมเป็นกุญแจแบบ Keyless Go พัตเตอร์ประทับใจอย่างหนึ่งเวลาเปิดแอร์คือเปิดปุ๊บเย็นเลย
มันจะเย็นไว
ปรับลมได้ค่อนข้างหลายระดับนะ
ค่ะ
เนี่ย
เข้ามาดูภายในเขาตรงคอนโซลตรงกลางของเขามันจะตัดด้วยสีน้ำตาลแล้วก็สีดำเนาะ
ใช่แล้วนะครับใช้อยู่ 2สี
มันจะเป็น two-tone น้ำตาลสีดำอย่างเงี้ยก็ด้านหน้าก็จะเป็นจอ DVD ทีวีอันนี้มีเนนะคะ ตัวนี้มีกล้องถอยคือทุกอย่างครบมาก
ใช่แล้ว
ออปชั่นเต็มเลย
ตัวนี้จะมีเนนะจ๊ะ
ใช่แล้วแอร์ดิจิตอลปรับแยกซ้ายขวา
อันนี้ก็
มี navigator DVD ทีวีทุกอย่างครบหมดเลยเนาะไฟของเขาก็จะเป็นคล้ายๆไฟ LED เนาะแสงมันสีขาว
ใช่ทุกเอาง่ายๆว่าตั้งแต่ข้างหน้ายันข้างในเลยเขาจะทำรูปแบบไฟคล้ายๆกับ
ๆใช่
LED วัสดุที่ใช้ต่างๆนะครับจะมีส่วนเนี้ย ที่เป็นหนังส่วนเดียวบางคนถามว่า
อันนี้เป็นหนังใช่ไหมคะ
ใช่บางคนถามว่าคืออะไรนะส่วนนี้ที่เป็นหนังจริงจริงๆตรงนี้เนี่ยมันเป็นช่องที่เขาเคลมไว้ว่าเอาไว้เก็บอุณหภูมิ
อ่าฮะ เราสามารถ อือฮึ
หน้าปัดให้ดูหน้าปัด
ให้ดูหน้าปัดสีไฟเขาสวยมากเลย
ใช่เขาก็จะเป็นทุก พวกเข็มมงเข็มไม้อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นสีน้ำเงินนะหน้าปัดก็จะเป็นดิจิตอล
ใช่แล้ว เนาะ
นะครับผม
ด้านหลังของเขาก็จะเป็นแอร์ราวสามตอนแล้วนะคะนี่มีข้างบนแล้วก็สามารถปรับได้ตรงนี้เลยเดี๋ยวเราจะให้พี่ตากล้องพามาดูเนาะ ด้านหลังก็จะมีที่ห้อยของเนาะอันนี้
ใช่แล้ว
แล้วก็สามารถปรับได้ตรงนี้ค่ะ อันนี้ปรับแอร์ก็จะเป็นแอร์นี่เลยปรับลมปรับอะไรสามารถกดปรับได้ตรงนี้เลย
Fortuner เนี่ยมันจะมีมาให้2โหมดด้วยกันถ้าคุณอยากขับประหยัดคุณก็กดโหมด Eco Mode ได้นะครับถ้าคุณอยากจะซัดแรงๆเลยขับทางไกลยาวๆคุณก็กด
มีโหมด Eco
Power Mode ก็ได้นะครับ
อันนี้ก็จัดเต็มดอกเบี้ยถูกเริ่มต้นที่ 2.79 นะคะตัวนี้ผ่อนนานสูงสุด 84 เดือนตัวนี้มันก็จะผ่อนอยู่ราวๆประมาณเท่าไหร่นะพี่พัตเตอร์ตัวนี้
นะครับ
899 ตีไป 900,000 ประมาณ
ประมาณ
18,000 หน่อยๆเนาะ
18,000 สำหรับวันนี้พัตเตอร์และพี่ปุ้ยขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ